สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมเทพมารสามก๊กนะครับผม วันนี้ก็ จะมา รีวิวนะครับ ตัวเทพที่ผมเพิ่งได้มานะ จากการเปิดกาชาแบบว่าเล่นๆนะ อยู่ดีๆเข้าไป login ครับ เมื่อวานครับ แล้วก็ทำการเปิดกาชาแบบเล่นๆไปสิบทีครับ แล้วก็ได้ตัวเทพมาครับ ตั้งแต่ผมเล่นเกมสามก๊กมาไม่เคยได้เลยนะ เพราะว่าปกติผมเล่นก็ไม่ไม่ได้เติมตังค์อยู่แล้วไง ไม่ได้สายเติมเป็นสายฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ตัวนี้นี่ใครจะได้มาครอบครองต้องเติมพอสมควรเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันแจกดีหรือว่าผมดวงดีกันแน่นะครับ ตัวนี้เลยครับ โอ้โห พระเจ้าจอร์จร้องเจี๊ยกจากครับ บอกเลย เขาคือมังกรหลับ จูกัดเหลียงขงเบ้งครับ เพิ่งได้มาครับ กุนซือของฝ่ายเล่าปี่นะครับ จ๊กก๊กนะครับผม แม่ เท่มากครับผม แล้วดูครับ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ความเท่ของเขาครับ ดู skill ของเขาครับ สงครามลิ้นครับผม แม่ทัพศัตรูนะครับ สุ่มสามลายนะครับผม สุ่มความเสีย สุ่มทำความเสียหายแม่ทัพศัตรูสามลายนะครับ สร้างความเสียหายเวท แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และแม่ทัพฝ่ายตนที่มี เอช พี ต่ำสุด หนึ่งลายได้ฟื้นฟู เอช พี ครับ เท่ากับค่าโจมตีของขงเบ้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอ้โห นี่มันบ้าชัดๆเลย นะครับ อันนี้เป็นพระยาจูกัดนะครับ เป็น skill passive ของตัวเองนะครับ เพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวของเขาเอง นะครับ skill ที่สามนี่เป็นรวบรวมปัญญานะครับ รวบรวมสติปัญญาเป็น ฝ่ายตนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ ฝ่าย กองทัพพวกเราทั้งหมดเนี่ยฟื้นฟู เอช พี เท่ากับพลังโจมตี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดครับ ยกเว้นตนเองครับ ต่อเนื่องหนึ่ง turn ครับผม โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าเทพเจ้าครับผม โคตรจะโกง นะ แล้วทัพของผมเมื่อ อี พี ที่แล้วนี่ก็บอกไปแล้วว่าได้เทพได้มาร มารสุมาอี้มานะครับ โอ้โห อย่างเทพ แล้วมาได้ขงเบ้งอีก ดูครับ แล้วปลดล็อก skill สุดท้าย skill ที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ทำการเลื่อนขั้นนะครับ ขงเบ้งจนสุดนะครับ แล้วก็ up level ถึงร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วปลดล็อก skill สุดท้ายครับ เรือฟางยืมเกาทันครับผม ทุกครั้งโจมตีมีอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แม่ทัพศัตรูนะครับ ต่อเติมเครื่องหมายหนึ่งอันนะ ซึ่งทุกหนึ่งอันเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีของตนเองเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ซับทับซ้อนครับ สามารถทับทับซ้อนมากที่สุด สิบ ชั้นครับ โอ้โห เอาง่ายๆก็คือ สองคูณสิบ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พระเจ้าเหอะ ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งโจมตีนะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก พระเจ้าช็อต นี่มันอะไรกันนี่ สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับ บอกเลยว่าทีมผมตอนนี้นี่โคตรเทพ มหาเทพครับ แล้วก็ได้มาอีกตัวนะครับ นี่ ไม่ได้แค่ขงเบ้งนะ ได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ มารเตียนอุยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นี่ต้องบอกว่า หลายหลายคนครับ ที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ skill ของเขานี่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโจมตีเนี่ย โจมตีแม่ทัพ แถวหน้าหนึ่งลายนะครับ สร้างความเสียหาย คือปกติแหละ แต่ว่ามัน สำคัญตรงที่มันทำให้เป้าหมายต่อเติมสถานะคำสาป ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับซูมาอี้มาเนี่ย เนี่ย เนี่ย ซูมาอี้มามันก็ มันก็ต่อเติมสถานะคำสาปเหมือนกัน ก็เหมือนกับ ทับซ้อนไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย เออ กลายเป็นทีมลงคู่ซูมาอี้แล้วแม่งแบบ ยิ่งทำให้ damage ทวีคูณเข้าไปอีก ยิ่งโหดเข้าไปอีกนะครับ ผมก็เลยจับยืนแท้งนะครับ อยู่แถวหน้านะ คู่กับจูล่งนะครับ นี่นะ ออกศึกนะครับ นี่ นี่คือการจัดเรียงกองทัพของผมนะครับ ก็จะเป็นใช้ อ่า นี่นะ ใช้ ค่ายกลนะครับ ห่านป่านะครับผม ก็คือจะมีแถวหน้าสองตัว แถวกลางสองตัว แล้วก็แถวหลังยืนหนึ่งตัว นะครับ ก็จะเป็นจูล่ง กับ มารเตียนอุยยืนหน้าคู่กัน แถวกลางจะเป็นมารซูมาอี้นะครับ ยืนคู่กับมาร เตียวเซียนนะครับ แถวหลังก็เป็น พี่ขงเบ้งของเรานะครับแม่ทั้งฮิวโจมตีหมู่ ฮิวให้ทีมเพิ่มพลังโจมตีนะครับ บอกเลยนี่เทพ ผมเลยเอาเอียนสีนะครับ ภรรยาของท่านขงเบ้งออกไปเป็นที่เรียบร้อย เอาสามีเขาเข้ามาเล่นแทน นะครับ แล้วดูครับ ตอนนี้ครับ นี่ ผมอัพจนถึงสุดเลยครับ ได้มาแล้วครับ ง้าวฟางเทียนฮว่าครับ เลเวลห้าครับ สุดๆไปเลยบอกเลยตอนนี้ นะครับ พลังลบของทีมตอนนี้ สองแสน นะครับ แล้วก็ นี่ครับสำคัญคือเพิ่มดาวจูล่งครับ เห็นไหม เขาบอกว่าเพิ่มดาวจูล่งสิ่งที่ต้องเตรียม ก็คือผ่านด่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ด่านรับจูล่งอีกตัวหนึ่ง ก็คือการอัพดาวจูล่งเนี่ยเนี่ยเราสามารถอัพนะครับ นี่ สามารถอัพเป็นห้าดาวนะครับ ก็มีต้องมีจูล่งหนึ่งตัว เนี่ย แล้วก็มีม้าเลี้ยงหนึ่งตัว ซึ่งผมมีแล้ว แล้วก็แม่ทัพห้าดาวอีกสามตัว ก็มีแล้วเหมือนกัน ก็สามารถเอามาอัพจูล่งให้เป็น หนึ่งดาวแดงได้นะครับ ก็คือเล่นอีกประมาณสิบแปดด่านอ่ะ ผมจะได้จูล่งอีกเป็น เป็นหนึ่งดาวแดง โอ้โห โหดขึ้นไปอีก นะ อันนี้ให้ สวมได้ นะ สวมให้เตียวเซียนไป แล้วเดี๋ยวเราไปลุยด่านกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว พี วี พี กับคนอื่นให้ดูด้วย ว่าเขาเทพขนาดไหน ตอนนี้ทัพผมเทพมาก นี่ท้าทายไปเลย ตอนนี้อยู่ในด่านของสามวีรบุรุษลบ กับลิปโป้นะครับผม ดูครับ โอ้โห เป็นไง ซูมาอี้ทำ damage ทีเดียวหายไปหมดเลย แล้วเตียวเซียนเพิ่มเกาะครับ เพิ่มเกาะให้กับทีม ทำ damage แถวหลัง เตียนอุยเข้าไปสับแถวหน้าหนึ่งตัว ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งโดยมาซูมาอี้เรียบร้อย หายเลย เดี๋ยวผมจะเอาออกก็ได้เนี่ย อ่ะ ผมเอามารซูมาอี้ เอามารซูมาอี้ออก เอาเตียวเซียนออก อ่า เอาจูล่งกับทางเตียนอุยไปสู้กันแค่สามตัวพอ เราจะได้เห็น ประสิทธิภาพของจูกัดเหลียงขงเบ้งกันได้ชัดๆ เขามีสุมาอี้นี่เป็นไง เอา damage ศัตรูแรงด้วยนะ แล้วฮิวกลับมาให้เพื่อนร่วมทีมด้วย นี่มันเกินไปแล้ว นี่ครับ ฮิวให้กับเพื่อนครับ โอ้โห พันสี่ป่ะ หรือหมื่นสี่วะ มองไม่ทัน น่าจะพันสี่นะ เห็นป่ะ ฮิวให้เพื่อนเฉยเลย แล้วทำ damage ศัตรูเป็นหมู่ด้วย เอาเตียนอุยออกไปอีกคนนึง อ่ะ ยืนกับจูล่งสองตัวก็พอละ เห็นป่ะ จูล่งเปิด buff นะครับ ต้านความเสียหายนะครับ ต้านการควบคุม โดนห่วงโซ่กลับมาครับ ฟื้นรักษา เข้าไปสับจังหวะนี้ โดนสับกลับมา เขาเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองครับ เนี่ยรวบรวมสติปัญญาของขงเบ้งครับ สี่พันสองร้อย ครับ อื้อหือ ถือว่าเยอะมากเลยนะ อัพให้ตัวแต่ละตัว สี่พันสองร้อย ที่ดูดิ เยอะมากเลยนะ สงครามลิ้นครับ นี่ โอ้โห เขาก็มีขงเบ้งเหมือนกันเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็น <laughs> เป็น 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 ไอ้นี่ เป็น เป็นบอท เออ ก็นึกว่าสู้คนอื่น นี่ ประมาณนี้นะครับผม โหดจริงๆอ่ะ อื ม ขงเบ้งนี่เขาโหดจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปสู้ อันนี้สู้ สู้ด่านให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวจะไปสู้กับคน แล้วก็ไปสู้กับ ด่านหอคอยให้ดูก็ได้ เอาหอคอยโหดๆอ่ะ ดูดิว่าเอาอยู่ป่ะ ขงเบ้ง เลือดไม่มีลดครับ นี่ ฮิวตัวเอง แล้วฮิวจากขงเบ้งมาอีก สี่พันสอง จูล่งฮิวตัวเอง ห้าพันสอง อ่ะ ยิงมาครับ โอ้โห ไม่เจ็บไม่คัน สามร้อยเจ็ดสิบถ้วน จูล่งเข้าไปสับหายไปเลยครับผม นี่ ไปลุย พี วี พี เลยดีกว่าป่ะ จะได้รู้ถึงความเทพของมัน อย่างชัดเจน พี วี พี สังเวียน นี่ ตอนนี้ของผม สองแสน ใช่ไหม ลุยกับ สองพันสี่ร้อย ได้ป่าวะ อยากวัดจัง เราไม่ได้เอาไอ้นี่ออกเลยนะ ต้องไป อ๋อ พลัง แปดหมื่นห้าพัน เอง อืม ต้องไปที่ไอ้นี่ก่อน อ่า แล้วก็มาใส่ทับใหม่นะครับ เอาเตียนอุยลงไป เอามันสุมาอี้ลงไป เจลเซียนลงไป โอเค ตามนี้ แล้วเดี๋ยวก็ไป ค่อยไปสู้กับ พี วี พี อีกทีนึง เห็นป่ะ ถ้าเอาทุกตัวลงมามัน มันจบเร็วไง แป๊บเดียวจบเลยเห็นป่ะ มันจะเป็นการเร็วไปนิดนึงไง มาที่หน้าหลักนะครับ ไปที่สังเวียน โอ้ แพ้นะ อืม ไหนลองรีเฟรชดู แสนเก้า อ่า แสนเก้าชนะ อืม มันไม่มีให้ดูเหรอ มีให้ดูไหม ตัวบังคับป้องกัน ท้าทายหอคอยดีกว่า มาที่หน้าเมืองหลักนะครับ แล้วก็ไปที่ ดันเจียน แม่ทัพฝึกฝน นี่ ดันเจียนประจำวันนะครับ รับมาก่อน อืม ไปดันเจี้ยนประจำวันดีกว่า ตะลุยเลยดีกว่า ฝันร้ายเลยเหรอ โอ้ผ่านว่ะ อ๋อ มันยังไม่เปิด นี่ไง อ๋อ ของผมยังไม่ถึง มัน ไอ มันเปิดพลังลบที่ สองแสนเก้า นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เปิดไง ก็ประมาณนี้ นะ ไปลุยนี่ก็ได้วะ ลุยออกศึกให้ดูก็ได้ ก็ประมาณนี้นะ เอาออกดีกว่า ตัวเดียวไปเลยดีกว่า ไหวปะวะ ขงเบ้งไป ลุยเดี่ยว คนเดียวท้วน นี่ ยิงมาหนึ่งที ฟาดฟันมา โอ้เจ็บเหมือนกันเว้ย เสริมพลังป้องกันครับ โอ้โห แต่ไม่ค่อยเข้าเลยนะ ถ้าเกิดผมอัพไปเรื่อยๆนี่ คือสามารถยืนได้ยาวๆนะ สู้ พี วี พี คนอื่นได้ ขงเบ้งจูล่งนะครับ มาร มารซูมาอี้นะครับ มารเตียนอุยนะ มารเตียวเซียนนะครับ ถือว่าตอนนี้ทัพค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ตัวเดียวก็ ตัวเดียวก็ ก็ลุยได้นะ โอ้โห เรียบร้อยเลย ประมาณนี้นะ นี่จูกัดเหลียงทำ damage ไปประมาณแสนเจ็ดป่ะ เห็นแวบๆนะครับ นั่นก็คือจูกัดเหลียงขงเบ้งของเรานั่นเองนะครับผม นี่ ให้ดูหน้าตาเขาอีกครั้งหนึ่ง อยู่ไหนวะ อยู่นี่ นี่นะ แต่ถ้าเกิดจะอัพห้าดาวให้กับจูกัดเหลียงขงเบ้งก็ต้องมีเขาอีกหนึ่งตัวนะ มีเตียวสงอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีห้าดาวอีกสะอีกสามใบ ไอเตียวสงผมก็ยังไม่มีนะ แล้วก็ขงเบ้งไม่รู้จะออกง่ายออกยากไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนไอแม่ทัพห้าดาวเนี่ยผมมีหลายตัวละ เดี๋ยวค่อยมาผสมค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ประมาณนี้ ก็ทีมผมตอนนี้ก็กำลังแบบเทพอะต้องบอกว่า คือ คือมัน มันก็ไม่ถึงกับเทพอะ แต่มันเริ่มอยู่ตัวแล้วไง อืม เอ่อ จูล่งเนี่ยเข้ามา เตียนอุย เตียนอุยอย่าพึ่งดิ เอา แล้วมึงก็แย่งกัน เตียวเซียน แย่งกันอยู่ข้างหน้าหรือไง เอา เอา เอาเข้ามาก่อนนะ ไปอยู่ข้างหลังอีก เอา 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 เต็มที่เลยมึง เอา ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอ้ มึนไปหมด อ่ะ โอเค เลื่อนมา จูล่งไปอยู่นู่น มาซูมาอี้ไปอยู่ข้างโน้น โอเค นี่ หน้าตาประมาณนี้ ทัพผมก็จะมีประมาณนี้ นะ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มารีวิวให้ดูกันนะว่าจูกัดเหลียงนี่เขาโหดจริงๆ นะ ทำ damage เป็นหมู่นะ heal ศัตรูได้นะ แล้วก็ buff ตัวเองได้อีกนะครับ สุดยอดนะครับผม ยืนคู่กับสุมาอี้ครับ นะ กุนซือเทพสองคนมาอยู่ทัพผมที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวจะพัฒนาตัวละครนะครับ แล้วก็ อัพเป็นหนึ่งดาวแดง แล้วก็เดี๋ยวไปลุย พี วี พี แล้วก็ลุยด่านกันรัวๆนะครับ ใน อี พี หน้า นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามกันได้นะครับ ก็ใครชอบนะครับ สำหรับช่องเล็กๆนะครับ อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะ ก็สามารถกด subscribe ให้กันได้นะครับ ติดตามรับชมนะครับ คลิปลงคลิปทุกวันนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ